ดินแดนน้ำเค็มจังหวัดชลบุรี เมืองที่มีเรื่องราวกล่าวขานกันในแทบจะทุกๆด้านและวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปพบกับด้านธรรมะจากพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียง กล่าวขานกันว่าท่านสมถะเรียบง่ายอย่างแท้จริง คำเล่าลือเหล่านั้นไม่ใช่เป็นเพียงคำบอกกล่าวแต่เมื่อได้มาพบเห็นและสัมผัสแล้วความศรัทธาในตัวของท่านก็จะเริ่มมีมากขึ้น โดยเฉพาะการที่ท่านได้ปลีกตัวมาตั้งสำนักสงฆ์ ที่เป็นสถานที่สำหรับวิปัสสนากรรมฐานของฆราวาสพระสงฆ์ซึ่งอยู่ท่ามกลางความทุรกันดาร แต่ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านร้านค้าหรือสาธุชนท่านใดที่ต้องการความช่วยเหลือจากท่านนั้น ท่านไม่เคยที่จะปฏิเสธในการช่วยเหลือใดๆและพระเกจิอาจารย์ที่กล่าวมาทั้งหมดท่านนี้ก็คือ พระครูพิสารพรหมจรรย์ หรือที่ชาวบ้านรู้จักกันดีในนามหลวงพ่อมหาสวัสดิ์เจ้าอาวาสวัดบึงบวรสถิตเจ้าคณะอำเภอบ้านบึงและประธานสภาสงฆ์จังหวัดชลบุรี แต่ทุกท่านอาจจะแปลกใจว่าถ้าต้องการไปนมัสการท่านนั้นต้องไปที่สำนักอาสมกรรมฐานเม้าสุขาอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีซึ่งเป็นสำนักสงฆ์ที่หลวงพ่อมหาสวัสดิ์ท่านตั้งใจที่จะสร้างขึ้นมาโดยเฉพาะ ซึ่งมีที่มาควบคู่มากับประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อมหาสวัสดิ์ อันเราท่านจะได้ย้อนรำลึกความเป็นมาของหลวงพ่อท่านนี้ หลวงพ่อมหาสวัสดิ์แต่เดิมนั้นท่านเกิดเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ตรงกับปีระกาจุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เวลา หกนาฬิกายี่สิบนาที ในวัยเยาว์นั้นท่านมีนิสัยเป็นเด็กที่ขยันในการศึกษาและยิ่งไปกว่านั้นก็คือ เป็นเด็กที่ใฝ่เรียนในทางธรรมะไม่เกลียดคร้านในการทำงานทั้งส่วนรวมและส่วนตัว ไม่เป็นคนเจ้าทุกข์มีแต่ความร่าเริงไม่อิจฉาริษยาใครแต่ที่เกลียดที่สุดของท่านนั้นก็คือการโกหก หลวงพ่อมหาสวัสดิ์ท่านเล่าให้ฟังว่าท่านมีเหตุผลในการที่จะมาปฏิบัติธรรมนั้น เกิดขึ้นเมื่อก่อนที่ท่านจะมาอุปสมบทเป็นพระสงฆ์ เพราะท่านเคยไปศึกษาพระกรรมฐานประกอบกับวิชานอกพระศาสนาที่เรียกว่าไสยศาสตร์ซึ่งในสมัยก่อนนั้นนิยมปฏิบัติกันมากโดยเฉพาะฆราวาสที่เรียกตัวเองว่าอาจารย์แต่ท่านรู้สึกว่าไสยศาสตร์นั้นเป็นการศึกษาที่ผิด เพราะนอกเหนือจากคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำให้เกิดความมัวเมาหลงทาง ท่านจึงหันมาเริ่มต้นใหม่การเริ่มต้นครั้งนี้เอง เป็นเหตุที่ให้ท่านได้หันเหเส้นทางเข้าสู่การเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งหลวงพ่อมหาสวัสดิ์ท่านเล่าให้ฟังว่า
ก่อนบวชนั่นเดิมทีก็ ไปค้าขายอยู่ทางภาคเหนือ เมื่อพบ อาจารย์เกี่ยวกับการปฏิบัติกรรมฐาน ก็ไปศึกษาอยู่ เมื่อไปศึกษาเนี่ยอาจารย์ องค์ที่ได้มาสอนกรรมฐานนั้น ในสถานที่นั้นเขาเรียกบ้านน้ำอ่าง จังหวัดอุตรดิตถ์ ท่านเป็นคน กำหนดจิต ไม่ใช่ถึงกับเจโตวิมุตติอย่างที่เขาเข้าใจกันแล้วคือท่านเป็นคนฉลาด ในการที่ คนพอไปฟังเทศน์ไปฟังธรรม ท่านจะดูให้คนนี้มีความสนใจมาก แต่ท่านก็จะพูดท่านเป็นคนพูดน้อย แล้วท่านบอกว่า หนูเนี่ย เป็นภาษา บาลี เราก็เอะใจเพราะเคยอยู่วัดที่ อยู่วัดเราก็เรียน เรียนบาลีบ้างฟังพระเทศน์บ้าง พระวัตถุทัศน์นั้นน่ะท่านดีอย่างหนึ่ง เวลาไปเทศกับพระ เป็นเด็กไปเทศกับพระ ต้องฟัง ต้องนั่งฟังไปไหนไม่ได้ ไปฟังพระสวดมนต์ต้องนั่งพนมมือแล้วก็ฟัง จนฝ่าพระจะจบ แล้วก็วัตถุทัศน์นี่เขามีคติอยู่อย่างหนึ่งว่าใช้มองตาไม่ต้องใช้เรียก จะรู้กันเลยในตาว่าจะให้ทำอะไร เพราะนั้นด้วยอุปนิสัยอันนี้ เมื่อไปอยู่ได้ฟังพระท่าน ชี้แจงเขาเกิดพอใจ จึงได้ อุปสมบท
หลวงพ่อมหาสวัสดิ์ท่านได้เข้าสู่ร่มกาสาวพัสเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ณ พัทธสีมาวัดดอกไม้จังหวัดอุตรดิตถ์โดยมีพระอาจารย์กล่อมเป็นพระอุปัชฌาย์ หลังจากที่ท่านเป็นพระสงฆ์แล้วท่านก็พยายามแสวงหาพระเกจิอาจารย์ที่เก่งทางด้านพุทธคุณที่ศึกษาเฉพาะทางด้านที่เป็นไปตามคำสอนของพระพุทธองค์เท่านั้น ซึ่งเพื่อที่จะแก้ปมในใจตั้งแต่สมัยที่ท่านยังไม่ได้บวชและข้อกังขาที่ท่านยังหาคำตอบไม่ได้
ได้ ปฏิบัติกรรมฐานส่วนมากจะปฏิบัติกรรมฐาน แล้วก็แต่กรรมฐานที่ทำนั้นส่วนมากจะเอา จะให้จะนึกถึงธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า การนึกถึงธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นประโยชน์มากเพราะว่าเราใช้กรรมฐานนึกถึงธรรมะข้อนั้นข้อนี้ เอาข้อต่างๆมาศึกษาแล้วก็มาคิดให้จิตผูกอยู่เพราะท่านสอนอย่างนั้น ท่านสอนว่าให้นึกถึงธรรมะ แล้วพยายามให้นึกถึงประโยชน์ของธรรมะ พยายามนึกถึงคนที่มีธรรมะ เอาตัวบุคคลเนี่ย ที่เขาทำความดีเนี่ยเขามีธรรมะอะไรกงข้อไหน นึกอยู่อย่างนี้เป็นธรรมานุสติ ด้วยนึกอยู่อย่างนี้ จิตมันจะเข้าไปสู่ภาวะความสงบ
เรื่องราวของหลวงพ่อมหาสวัสดิ์นี้จะเป็นอย่างไรต่อไปคงจะต้องติดตามกันหลังจากพักกันสักครู่ก่อนนะครับ เมื่อสักครู่นี้เราได้ติดตามเรื่องราวความเป็นมาของพระเกจิอาจารย์ผู้น่าเลื่อมใสแห่งสำนักอาสมวิปัสสนากรรมฐานเม้าสุขาอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีซึ่งช่วงชีวิตของท่านเมื่อแรกเข้าสู่การเป็นพระสงฆ์อย่างสมบูรณ์แล้วท่านได้มุ่งหน้าสู่ภาคเหนือเพื่อค้นหาพระเกจิอาจารย์เก่งๆแก้ข้อสงสัยของท่านและพยายามที่จะค้นหาวิชาความรู้จากผู้รู้เหล่านั้นให้เกิดความถ่องแท้โดยท่านใช้เวลาทั้งสิ้นถึงสี่ปี ซึ่งตลอดเวลานั้นท่านพยายามบำเพ็ญตนตามพระธรรมคำสอนและท่านยังปฏิบัติกรรมฐานด้วยจิตใจที่แน่วแน่แต่ท่านกลับไม่ได้ความรู้ตามที่หวังไว้ เนื่องจากมีผู้ปฏิบัติธรรมร่วมกับท่านจำนวนมากอีกทั้งตำราต่างๆทางด้านนี้ส่วนใหญ่เป็นภาษาบาลี หลวงพ่อมหาสวัสดิ์ท่านจึงตัดสินใจที่จะเดินทางมาศึกษาภาษาบาลีที่วัดห้วยยางจนเกิดความแตกฉานในด้านภาษาบาลี และจากนั้นท่านจึงเดินทางมาจำพรรษาที่วัดกำแพงอีกเป็นเวลาเก้าปีหลวงพ่อท่านได้เล่าให้ฟังว่า
ทีนี้ในสมัยนั้นเนี่ยอยู่ที่อุตรดิตถ์เนี่ยใครเป็นคงเป็นที่ทราบกันดีว่า อุตรดิตถ์นั้นพระไม่มีการศึกษาธรรมะเลย หลวงพ่อก็เอ๊ะคิดว่าเพื่อนๆกันมีหลายคน บวชแล้วปีนี้ไม่ได้สอน นี่ตัวเองก็มานึกถึงว่า เราเนี่ย เป็นแต่เพียงฟังเขา พระท่านไปสอนธรรมะเนี่ยท่านเราสะพายย่าม ปกติแล้วจะต้องนั่งอยู่ตรงนั้นจนกว่าเขาจะสอนเสร็จแล้วก็นั่งฟังไป ด้วยการสอนอย่างนี้ทำให้เกิด ชำนาญเกิดความเข้าใจ พระสอนในสมัยก่อนนั้นท่านเอาธรรมะเนี่ยแต่ว่ามันมีค่อนข้างขบขัน มีค่อนข้างขบขันชี้ให้เห็นบุคคลบางอย่างเหมือนกับ ที่พวกที่แซวเวทีที่สอนนั่นแหละท่านนั้นมีคารมอย่างนั้น เราก็เลยเป็นธรรมะทั้งดีทั้งขบขัน ก็เลยเกิดการชอบจำได้แม่น
หลวงพ่อมหาสวัสดิ์นั้นท่านเพียรพยายามที่จะค้นหาความรู้ตลอดเวลาอีกทั้งทุกวัดที่ท่านไปจำพรรษาอยู่นั้นท่านก็ได้ช่วยพัฒนาให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นทุกที่โดยที่ท่านไม่ได้คิดถึงสิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้น
แล้วท่านมี
และจากการศึกษาพระธรรมมาโดยตลอดท่านจึงสามารถสอบได้นักธรรมเอกและเปรียญธรรมสาม ที่สำนักวัดราชบำรุง ในเวลานั้นเองด้วยความโอบอ้อมอารีของท่านที่มีมาแต่เดิมประกอบกับการรักสถานที่อันเป็นศูนย์กลางทางศาสนาของสาธุชนที่ท่านเพียรพัฒนาทำให้ท่านได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสวัดชาตินิมิตวิทยา ในขณะที่ท่านดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสท่านก็ได้ถ่ายทอดวิชาความรู้ต่างๆที่ท่านมีมาให้แก่พระสงฆ์สามเณรและฆราวาสที่สนใจศรัทธาโดยไม่คิดหวังสิ่งตอบแทนใดๆนอกจากนี้หลวงพ่อมหาสวัสดิ์ท่านยังเดินทางไปสอนภาษาบาลีและปริยัติธรรมตามสถานที่ต่างๆรวมทั้งวัดวาอารามตามที่สนใจแต่ยังขาดผู้ที่รู้จริงชี้แนะ
แล้วท่านก็สอนบอกว่า รู้จักเหตุคืออะไร คือธรรมา คือธรรมะ ธรรมัญญุตา รู้จักผลคืออะไรอัฏฐานุตาก็เกิดให้เกินจำได้ ก็ได้เกิดเป็น คนตามแถบนั้นคือเรียกเราก็เลยให้ฉายาว่ามหาเป็นมหา ตั้งแต่ตั้งแต่บวชภาษาแรก เขาเรียกกันอย่างนั้น
และนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งในช่วงชีวิตของพระเกจิอาจารย์ชั้นแนวหน้าแห่งภาคตะวันออกหลวงพ่อมหาสวัสดิ์แห่งอาสมกรรมฐานเม้าสุขาอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีซึ่งยังคงมีให้ติดตามกันได้หลังจากพักกันสักครู่เดียวครับ
เพราะว่า ไปเทศกับมหา
เมื่อสักครู่นี้เราได้ติดตามเรื่องราวของหลวงพ่อมหาสวัสดิ์แห่งสำนักสงฆ์อาสมกรรมฐานเม้าสุขา อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี ที่ต่อเนื่องในช่วงชีวิตที่ท่านได้ศึกษาวิชาบาลีได้แตกฉานดีแล้ว ท่านก็ได้พยายามเผยแพร่ให้แก่ภิกษุสามเณรและฆราวาสที่สนใจ รวมทั้งทางด้านกรรมฐานที่ท่านศึกษาอย่างจริงจังมาโดยตลอด เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจของท่านได้เป็นวิทยาทานแก่คนทั่วไป แต่ในสมัยนั้นการเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายนัก เพราะจะต้องใช้การเดินเท้า ไม่มีรถยนต์และไม่มีถนนเหมือนในปัจจุบัน
ที่ในปัจจุบันนี้ก็ ที่มา อยู่ในที่นี้ก็คิดว่าจะไม่ ทำหน้าที่เป็นอะไรทั้งหมดนะจาก แต่ว่าด้วยอาศัย ท่านเจ้าคณะจังหวัดพระพิมลธรรมองค์ที่ล่วงลับไปแล้ว ท่านบอกว่า เนื้อเป็นลูกศิษย์คนสุดท้าย เวลานี้ลูกศิษย์อ้วไม่มีใครเหลืออยู่ เหลือเลือกคนเดียวเลือจำเป็นที่จะต้อง ตอบสนองจนป่าอ้วจะไม่อยู่แล้ว แล้วเรือจะไปยังไงก็ไปก็จึงได้มาตั้งสำนักเนี่ยขึ้นมาเพื่อจะไม่ กังวลเกี่ยวกับ การ ปกครองแต่ว่า
จะเห็นได้ว่าหลวงพ่อมหาสวัสดิ์ท่านมีความตั้งใจจริงทั้งในด้านการศึกษาและท่านยังมีความพยายามที่จะเผยแพร่ความรู้ในทุกแขนงให้แก่ผู้ที่ใฝ่รู้
ได้ได้ลาไปแล้วแต่ว่า
แม้ว่าการเผยแพร่ของท่านนั้นจะไม่มีสิ่งตอบแทนหรือแม้จะสร้างความยากลำบากให้เกิดขึ้นแก่ตัวท่านเองอย่างเช่นการเผยแพร่ความรู้ให้แก่พระเมื่อครั้งแรกที่ท่านมาอยู่ที่อำเภอบ้านบึงแห่งนี้ เพื่อพัฒนาพระสงฆ์ที่ยังไม่มีความรู้ในด้านภาษาบาลี พระปริยัติธรรม และท่านก็ยังเป็นหลักในการสร้างวัดวาอารามในเขตอำเภอแห่งนี้ ขณะเดียวกันนี้เองที่หลวงพ่อมหาสวัสดิ์ท่านก็ได้เผยแพร่วิชากรรมฐานที่มีแนวทางจากพระธรรมคำสอนเพียงอย่างเดียว และสิ่งใดที่มิใช่หรือนอกเหนือจากคำสอนของพระพุทธองค์ท่านจะไม่ปฏิบัติเด็ดขาด ในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ ท่านได้รับตำแหน่งให้เป็นเจ้าคณะอำเภอบ้านบึงหลังจากที่ท่านได้พยายามถ่ายทอดความรู้ของท่านแก่พระสงฆ์รวมทั้งพยายามที่จะพัฒนาถาวรวัตถุต่างๆในวัดวาอารามในแต่ละที่ให้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมได้อย่างเหมาะสม ซึ่งมีหลายวัดด้วยกันที่ท่านได้สร้างด้วยตัวของท่านเองต่อมาหลวงพ่อท่านได้รับบริจาคที่ดินให้สร้างเป็นสำนักกรรมฐานที่เหมาะสม
หลวงพ่อครับเมื่อก่อนสภาพบริเวณที่สำนักวิปัสสนานี้เป็นยังไงครับ
เป็นไร่เป็นไร่ผสมในสวนคือมีต้นไม้เก่าๆอยู่บ้าง
ครับ
มีต้นมะพร้าวต้นมะม่วง
ครับ
เขาถวายให้ทั้งหมด ยี่สิบแปดไร่
ครับ
แล้วก็คิดว่าจะทำให้เป็นสวนจะทำให้มันเหมือนกับเป็นดงเป็นป่าไม้อันนี้ก็กำลังปลูก
ครับ
จะปลูกเต็มหมดตามข้างๆนี้ปลูกหมดต้นไม้ เพื่อให้มันร่มเย็น
แล้วมูลเหตุที่หลวงพ่อคิดว่าจะมาสร้างที่นี่เพราะอะไรครับ
ต้องการให้สถานที่เนี่ยมันเป็นเขาทว่าเขาถวายแล้วเจ้าภาพเนี่ยเขา
จากที่ดินว่างเปล่าประกอบกับแรงศรัทธาของสาธุชนทำให้สำนักกรรมฐานเม้าสุขานั้นพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วแต่ก็ยังขาดตกบกพร่องบ้างเล็กๆน้อยๆปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นหลวงพ่อมหาสวัสดิ์ท่านก็ไม่เคยท้อถอยท่านฟันฝ่าด้วยความตั้งใจแน่วแน่ว่าจะเผยแพร่กรรมฐานที่ถูกต้องตามแบบฉบับที่อยู่ในขอบเขตของพระพุทธศาสนาตามพระธรรมคำสอนเท่านั้นและทำให้สำนักสงฆ์เม้าสุขาอันเป็นสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับกรรมฐานอย่างสมบูรณ์ที่สุดและอาจจะด้วยเหตุผลนี้เองที่ทำให้มีสาธุชนต่างๆมากมายเดินทางไปนมัสการกราบไหว้และขอขึ้นกรรมฐานกับท่านอย่างไม่ขาดสาย
ตั้งใจให้สร้างวัด
จากอดีตที่ท่านเข้ามาอยู่สี่ปีแรกนั้นท่านยังไม่ได้สร้างถาวรวัตถุ
อย่าไปปฏิบัติอย่านึก สอนบอกเอานึกถึง
แต่ท่านเริ่มปลูกต้นไม้ก่อน
ที่ท่านไปสอนนั้น
แต่ก่อนนั้นต้นไม้ที่ท่านปลูกพอหน้าร้อนก็แห้งตายพอหน้าน้ำก็แช่น้ำรากเน่าจนกระทั่งท่านต้องมาสร้างสระน้ำลึกเก้าวาจึงทำให้มีน้ำไม่แห้งแล้งเหมือนแต่ก่อน ทำให้สามารถปลูกต้นไม้ได้งามขึ้นและเป็นแหล่งน้ำสำหรับผู้ที่จะมาอาศัยกรรมฐานอีกด้วย จากนั้นมาอีกรวมเวลาประมาณหกปีท่านถึงได้มีโอกาสสร้างถาวรวัตถุขึ้นที่นี่ด้วยความยากลำบาก เพราะจำเป็นต้องปรับพื้นที่และปรับหน้าดินที่แต่เดิมนั้นเป็นที่นาเป็นร่องสวนการคมนาคมไม่สะดวก จากวันนั้นมาจนถึงวันนี้ความตั้งใจจริงของหลวงพ่อมหาสวัสดิ์ก็ค่อยๆกลายมาเป็นความจริง
ก็มาถามอาจารย์นะเนี่ย
ถาวรวัตถุต่างๆเริ่มจะเสร็จสมบูรณ์รวมทั้งการเดินทางไปมาก็สะดวกถนนทางเข้าเรียบร้อยขึ้นและโครงการใหม่ของท่านนั้นก็กำลังดำเนินไปอย่างรวดเร็วนั่นก็คือโครงการก่อสร้างเจดีย์ขนาดใหญ่ที่ภายในเป็นที่กรรมฐานและมีการจัดแบ่งเสมือนอาคารภายในเจดีย์
ท่านบอกว่าถ้าเรียน คนถ้าเรียนกรรมฐาน
ครับหลวงพ่อครับไอ้ด้านหลังที่เห็นกำลังก่อสร้างไม่ทราบหลวงพ่อกำลังสร้างอะไรอยู่
กำลังสร้างพระธาตุเจดีย์ สูง สามสิบห้าวา
สามสิบห้าวาสูง
สามสิบห้าวา
กว้างเหรอครับ
กว้างสองไร่เนื้อที่สร้างสองไร่
กว้างเนื้อที่สองไร่เลยครับ
สองไร่เสร็จๆนี่นะ
อ๋อครับครับ
แล้วก็
แล้วปัจจัยที่หลวงพ่อได้มานี่จากไหนครับ
ส่วนมากก็ ครั้งแรกทีเดียวนั้นมีผู้ที่เขาโปกที่ดินกำลังโปมตอนนั้นก็มาเอาท่านพ่อเอา ต่างไปไม่เป็นไรครับผมภาวนาทอดกฐิน แล้วก็ว่าครั้งแรกก็เกิดจากทอดกฐินครั้งที่สองก็ มี ลูกศิษย์เขาสร้างเหรียญสร้างเหรียญต่างพระนะก็บอกว่าใคร ผมก็ว่าใครคือใครมาบูชาเนี่ยให้ไปตามสมควรแก่ราคา แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็มีลูกศิษย์มาสร้างให้เรื่อย
นอกจากโครงการที่หลวงพ่อคิดสร้างพระเจดีย์นะครับ ส่วนอื่นหลวงพ่อคิดว่าจะใช้ประโยชน์อะไรไหมครับ
พระเจดีย์นั้นมีประโยชน์มหาศาลนะถ้าเราทำให้ถาวรไปแล้วโบสถ์ สร้างแล้วเปลี่ยนกล่าวหมายเขาก็ทุบหมายแล้วก็ทำหมาย อะไรได้แต่ว่าพระเจดีย์นั้น ถ้ามันคงทนอยู่ได้นะยิ่งเก่าจะยิ่งเป็นของ ศักดิ์สิทธิ์แล้วทีนี้เราก็มีความพิสดารอยู่อย่างที่พระธาตุที่ให้มานะแต่ก็ไม่ทราบว่าเป็นพระธาตุอะไรแล้วแต่ว่าทีนี้ว่ามันก็เกิดเหตุอัศจรรย์อย่างที่เล่าให้ฟังนะ อันนี้เป็นเรื่องที่ คิดอยู่ว่าคงจะมีอะไรดีสักอย่างหนึ่งเป็นอนุสรณ์ ให้เป็นอนุสรณ์สำหรับคนในถิ่นนี้เวลา ยามปีใดปีหนึ่งมีมาฆบูชาวิสาขบูชา มี อาสาฬหบูชามีพิธีการต่างๆก็จะได้มารวมกันแล้ว เวียนเทียนเพราะฉะนั้นข้างในยังสร้างไว้โป่ง
และทั้งหมดนี้หลวงพ่อมหาสวัสดิ์ท่านหวังเพียงอย่างเดียวคือการเผยแพร่กรรมฐานอย่างถูกต้องแก่พระสงฆ์สามเณรและผู้ที่ใฝ่กรรมฐานอันถือเป็นจิตกุศลอันแรงกล้าในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอีกด้านหนึ่งสมกับที่ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่น่าเคารพบูชากราบไหว้แห่งภาคตะวันออกภายใต้นามที่ไม่มีใครลืมเลือนในคุณงามความดีของท่านหลวงพ่อมหาสวัสดิ์ปุณณสีโลแห่งสำนักอาสมกรรมฐานเม้าสุขาอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี
หลวงพ่อครับเส้นทางที่จะเข้ามาหาหลวงพ่อนะครับ จะมาทางไหนบ้างครับที่สะดวกที่สุด
ก็มาถึงชลบุรีแล้วก็ ไม่เข้าตลาดบางชน มาถนนบายพาส พอถึงทางแยก ทางหนึ่งไปพัทยาทางหนึ่งไประยองเราก็เลี้ยวซ้าย จากทางแยกบายพาสมาถึง เจ็ดกิโล เจ็ดกิโลแล้วจะมีทางเลี้ยวมาจากกรุงเทพจะเลี้ยวซ้าย ก็เข้ามาแล้วก็จะมีถนนลาดยาง
ครับ
ลงมานี่เห็นได้ง่ายเลย
ครับ
จากทางแยกถนนใหญ่มาถึงวัดเม้าสุขากิโลครึ่งนะ
หลวงพ่อครับในโอกาสที่ขึ้นปีใหม่แล้วอยากจะให้หลวงพ่อให้พรกับผู้ชมรายการเปิดบันทึกตำนานอยู่ในขณะนี้ทางช่องห้าด้วยครับพ่อครับ
เออ ไปเคลื่อนปีใหม่นั้นก็ขอให้ทุกท่าน จงได้มีชีวิตใหม่ ชีวิตใหม่ก็ได้ตั้งหน้าตั้งตา ให้เรา ผ่องใส ในหน้าที่การงาน ตลอดจนกระทั่งมีพละกำลังแข็งแรง แล้วก็อย่าได้มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนอันนี้เป็นสำคัญที่สุด คนเราถ้าไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนแล้วชีวิตมันจะเจริญ เราสามารถที่จะบริหารร่างกายของตัวเราเองไปไหนได้คล่องแคล่ว หลวงพ่อเวลานี้แปดสิบแปดเนี่ยยังไปไม่ต้องมีใครช่วยเหลืออะไรนะก็เพราะบริหารร่างกาย การบริหารร่างกายอย่าให้มันมีอย่าแก่อนามัยแต่ว่าแก่การบริหารเดินเดิน ให้มันพอเหมาะ นั่งให้พอสมควร อันนี้จะเป็นเครื่องบริหารร่างกายโดยเฉพาะแล้วเรื่องการบริโภค การบริโภคนั้นสำคัญปัจจุบันนั้น ถ้าเราไม่เว้นอาหารบางอย่างที่มัน ไม่ อำนวยสุขภาพเราก็ไม่บริโภคแม้มันจะมีโอชารสเท่าไหร่เราไม่บริโภค ไว้นานขอในปีใหม่นั้นขอให้ทุกท่าน จงนิราศขาดแคล้วจากโพยภัยพิบัติปราศจากโรค โรคอันตรายใดๆจงทุกท่านเถิด